สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของนุ่นขายของออนไลน์นุ่นออนไลน์ช้อปปิ้งมอลล์นะคะ วันนี้นุ่นมากับ 5 เทคนิคเพิ่มความมั่นใจเมื่อเราอยู่หน้ากล้องนะคะสำหรับ แม่ค้าออนไลน์ ยูทูบเบอร์หรือใครที่แบบอินฟลูเอนเซอร์เพิ่งเริ่มสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะคะ วันนี้นุ่นก็อยากจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นุ่นได้เรียนรู้มาจากการทำYouTube อะไรแบบเนี้ยแบบไลฟ์สดบ้างอะไรบ้าง พอทุกคนฟังแล้วทุกคนจะรู้สึกสบายใจขึ้นในการแบบออกหน้ากล้องนะ ใครที่รู้สึกว่าถ่ายมาแล้วไม่อยากจะดูคลิปตัวเองเลยอะนุ่นเคยไปฟังมาคนหนึ่งนะ ที่เขาแบบเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม เขาก็แบบว่าเล่าว่าตอนแรกๆที่เราถ่ายคลิปอะเราจะเห็นด้านตัวเองที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน อย่างแรกที่เราทำคลิปนะคะ ก็คือเราอะจะต้องรู้ก่อนว่าเราอะอยากจะสื่อสารอะไรให้กับผู้ชมได้รับรู้แล้วเราทำคลิปนี้อะทำให้ใครดูทำเพื่อ แบบบางทีบางคนก็คือ มาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะคะ แล้วคิดว่าตัวเองสามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ตั้งแต่ครั้งแรกคลิปแรกแล้วทำตัวเหมือนว่าเราอะ อันนี้ก็คือส่วนตัวนุ่นเองทำตัวเหมือนว่าเราอะ เป็นยูทูบเบอร์200,000 sub อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราเพิ่งเริ่มทั้งที่เราเพิ่งเริ่มนะแล้ว บางทีเราอยากจะยกกล้องขึ้นมาถ่ายเฉยๆอะแต่ไม่มีประเด็นนะ <laughs> ไม่รู้ด้วยว่าฉันอยากจะส่งต่ออะไร แบบไม่รู้ด้วยว่าฉันอยากจะส่งต่อรอยยิ้มหรือเปล่า หรือว่าฉันอยากจะส่งต่อเสียงหัวเราะให้ผู้คนหรือเปล่าคือฉันแค่อยากจะเป็นยูทูบเบอร์คือแค่อยากแบบอยากดังโหยแสงอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความแบบว่า คือเราอ่ะก็อยากจะให้คนอื่นยอมรับไง เราก็คิดว่าถ้าแบบเราทำแบบยูทูบเบอร์เนี่ยคนจะยอมรับ แต่เราไม่มีประเด็นที่จะพูด <laughs> เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะพูดอะไร เรายังอยากจะให้คนเขารับรู้อะไรจากการดูสิ่งนี้ที่เขาดูอยู่ตอนนี้ เขาไม่รู้เลย แล้วเขาแค่ยกโทรศัพท์ขึ้นมา แต่อย่างน้อยใครที่แบบ ทำมันก็ยังดีกว่าการที่ไม่ทำเลยนะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนว่ามันยังดีกว่าการที่เรานั่งเฉยๆแล้วมโนไปเองมาเลยกับข้อที่2 ข้อนี้นะคะเป็นสิ่งที่ ชาวครีเอเตอร์ไม่อยากรับรู้ <laughs> เป็นความจริงที่เจ็บปวดนะคะ ข้อนี้ก็คือ มันต้องฝึกค่ะ <laughs> ยินดีด้วยค่ะ คุณเป็นผู้โชคดีแล้วในไลฟ์นี้นะคะ คือไม่มีอะไรที่ได้มาโดยที่คุณนั่งฝันอย่างเดียวนะคะ คุณต้องแบบออกมาฝึกพูด ฝึกถ่ายคลิปเอง ฝึกไลฟ์สดไปเรื่อยๆ แบบทั้งๆที่คุณอะดูกะโหลกกะลานะคะ แล้วดูด่อยมาก แต่คุณต้องแบบยอมรับก่อนนะคะว่า คือคุณต้องอยู่กับความจริงนิดนึง ไม่ใช่ว่าเราอะแบบว่าไปดูคนอื่นใช่ไหม แล้วเขาอะโอ้โห มีแบบแสน sub ไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบอยากจะแสน sub คือเราอยากจะเป็นคนที่แสน sub แต่ว่าเราอะยังแบบยังอ่อนอยู่เลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้นะคะ เหมือนว่าเราฝึกแปรงฟันในทุกวันน่ะ มันเป็นสิ่งที่คนน่ะ อยากได้แต่ว่าบางทีเราต้องทำสิ่งที่เราแบบ อึกอักในใจเพื่อสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการที่จะพูดเก่งไหมเราต้องการที่จะขายของได้ไหม แต่การที่ขายของได้คุณก็ต้องออกมาพูดนะคะคุณไม่ได้แบบพูดในหัวสมองอยู่คนเดียวตอนแรกนะคะคือเราอ่ะไม่ต้องแบบว่า อย่าเพิ่งแบบไปหวังสูง <laughs> คือเราต้องอยู่กับความเป็นจริงนะคะเราต้องอยู่กับความเป็นจริงก่อนเราจะพัฒนาตัวเองจากที่เราเป็นตอนนี้ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่จากในอนาคตอะซึ่งเราไม่สามารถเป็นคนในอนาคตได้ใช่ไหมถ้าเราไม่พัฒนาจากตรงที่เราอยู่ตอนนี้ <laughs> ทุกคนอะออกมาฝึก อาทิตย์ละ 2-3 วันมันก็จะดีกว่าตอนแรกแน่นอนเลยนะคะข้อที่3นะคะพอเราอะทำไปสักพักแล้วนะคะตอนแรกๆเราอาจจะมีการลอกเลียนแบบไปก่อน <laughs> ตอนแรกๆเราอ่ะไม่รู้ว่าเราจะไปสไตล์ไหนใช่ไหมเราอ่ะไปหาไอดอลมาก่อนแล้วทีเนี้ยพอเราหาไอดอลแล้วเนี่ยเราก็ค่อยแบบลอกเลียนแบบเขาไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอเราอ่ะผ่านมาสักพักนึงให้เราเริ่มมีความแบบ มั่นใจนะคะ แล้วแบบเรารู้สึกว่าเราเริ่มหน้าด้านแล้ว <laughs> เริ่มไม่ค่อยรู้สึกอะไรแล้วเราก็จะมาเป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเราอะทำไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมแล้วถ้าเราอะมันจะเหนื่อยอะเวลาที่แบบว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองอะเข้าใจไหมเพราะว่าพอเราแบบไลฟ์สดนานๆอะยังไงอะตัวตนที่แท้จริงอะมันจะเผยออกมาแน่นอนแล้วเราอะต้องแบบเป็นตัวของตัวเองไปก่อนอะมันจะทำให้เราอะไม่เหนื่อยไม่แบบ ไม่ฝืนอะ <laughs> แต่ว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ใช่ช่วงแรกๆที่เราอะฝึก เพราะว่าพอตอนแรกๆที่เราฝึกอะเรายังไม่รู้เลยว่าเราอะเป็นใครคือตอนแรกๆที่เราฝึกเนี่ยเรายังแบบ มันยังไม่มีความมั่นใจอะไรเลยอะมันเหมือนการที่แบบว่าเราขี่จักรยานใช่ไหมตอนแรกที่เราฝึกขี่จักรยานอะเราขอแค่เราทรงตัวได้ก่อนแต่ว่าถ้าเราแบบฝึกไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมเราอาจจะแบบมีการเล่นท่าอย่างเงี้ย <laughs> มีการแบบปั่นให้มันแบบหมุนอย่างงู้นอย่างนี้หรือว่ามีการปล่อยมือให้แบบดูเท่ขึ้นแต่ว่าไอการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยตอนแรกๆเรายังจะไม่เป็นหรอกเพราะว่าเรายังถ่ายคลิปแล้วเรายังแบบอึนๆอยู่เลยนะคะคือความเป็นตัวของตัวเองมันยังอยู่ลึกอ่ะมันยังอยู่ลึกมากแล้วแบบมันต้องแบบฝึกฝนไปเรื่อยๆก่อน แล้วมันถึงจะเป็นตัวของตัวเองเองอ่ะ แล้วคิดดูว่าถึงคนดูอ่ะจะชอบใช่ไหมที่แบบว่าคุณ acting เป็นคนอื่นได้อ่ะแต่ว่ามันก็ไม่เนี่ยมันเหมือนว่าจริงๆเราอ่ะก็อยากให้คนอื่นอ่ะแบบชอบเราในแบบที่เราอ่ะเป็นจริงๆใช่ไหมไม่ใช่แบบที่เราอ่ะเป็นแบบ ที่เราไม่ได้เป็นอ่ะ แล้วการที่เราพยายามเป็นคนอื่นแล้วให้คนอื่นออกมาชอบเราในแบบที่เราไม่ได้เป็นอ่ะ มันก็จะทำให้เหมือนว่าอ้าวแล้วเราล่ะแล้วคนอื่นไม่ได้ชอบที่แบบเราเป็นแบบนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าเราอะทำคลิปไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วคนอะแบบมาชอบเราในแบบที่เราเป็นอะแล้วถึงมันจะไม่เยอะมาก <laughs> มันอาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็น อะไรที่แบบ mass แต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอย่างน้อยอะมันก็ยังมีคนที่เขาอะชอบเราในแบบที่เราแบบเป็นอะไรเงี้ยอาจจะแบบอย่างเราอาจจะแบบดูบ้านๆใช่ป่ะดูไม่แบบซับซ้อน <laughs> ก็ตอนนี้นุ่นพูดมาถึงข้อที่3แล้วเนาะว่าการที่เราจะมั่นใจหน้ากล้องเนี่ยคือเรา step แรกก็คือเราต้องฝึกก่อน step ที่2เนี่ยพอเราเริ่มฝึกได้ประมาณเป็น100คลิปแล้วอะเราค่อยแบบเริ่มจะแบบเอาตัวของตัวเองออกมาเพราะตอนแรกๆอะมันยากจะตายอยู่แล้วแค่เราจะเป็นคนปกติอะหน้ากล้องอะมันก็แปลกๆแล้วข้อที่4นะคะก็คือข้อที่4เนาะก็คือการแต่งหน้าทำผมอันนี้นุ่นก็เพิ่งได้พัฒนาตัวเองในเรื่องนี้นะคะเรื่องการแต่งหน้าทำผมว่ามันช่วยจริงๆนี่คือแต่งแล้วนะทุกคนไม่ต้องคิดว่ายังไม่ได้แต่งนะคะอันนี้คือนุ่นพยายามแต่งแบบสุดตั้งแต่เกิดมา20กว่าปีนะคะใส่ต่างหูใส่อะไรที่เรามีเครื่องประดับที่บ้านก็ยกขยงออกมาเลยนะคะพอเราอยู่หน้ากล้องมันจะดูแผ่วนะคะ <laughs> ดูเบาแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอะแบบมีเครื่องประดับใช่ไหมมันก็จะช่วยให้เราดูแบบสะกดหยุด <laughs> ตาคนดูนิดนึงแต่งหน้าทำผมมันช่วยเพิ่มความมั่นใจให้เราจริงๆเพราะว่าอย่างตอนที่นุ่นอะอยากจะถ่ายคลิปตอนดึกซึ่งไม่ได้มีการแต่งหน้าและทำผมอะไรทั้งสิ้นแล้วก็ใส่เสื้อแบบชุดนอนอะก็เอากล้องขึ้นมาคือจะถ่ายแล้วนะแต่ว่า ไม่ถ่ายดีกว่า <laughs> เพราะว่าไม่มั่นใจเลยอะสภาพดูไม่ไหวอะเหมือนว่าสงสารคนดูนิดนึงด้วยอะเพราะว่าเขาต้องมาเห็นอะไรแบบนี้หรออีกอย่างหนึ่งก็คือฉากนะคะฉากและ แสงด้วยนิดนึงเนาะข้อที่5เลยนะคะอันเนี้ยนุ่นน่ะอยากจะแบบให้ทุกคนชาวครีเอเตอร์ทุกคนรู้มากเพราะว่า นุ่นน่ะเคยมี moment ที่แบบฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำอะไรต่ออะไรเงี้ยคือแบบตอนที่เราได้เรียนอะไรใหม่ๆอ่ะจากคอร์สใช่ไหมเราก็แบบเฮ้ยเรามั่นใจมากว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันโอเคและมันโอเคแล้วทีเนี้ยพอเราแบบทำคนเดียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะเราเริ่มรู้สึกว่าแบบเราหลงทางแล้วอ่ะเราเริ่มแบบลืมข้อมูลอะไรบางอย่างที่มันเคยทำให้เรามั่นใจนะคะซึ่งมันก็คืออีข้อมูลเนี้ยที่นุ่นจะมาบอกในวันนี้นะคะคือเราอ่ะไม่จำเป็นต้อง perfect นะคะ คือแบบตอนแรกเราก็คิดว่าเราอ่ะ strive for perfection คือพยายาม perfect พยายาม perfect เพื่ออะไรก่อนมนุษย์เนี่ยมันจะสามารถเชื่อมต่อกับอะไรกับคนที่แบบไม่ perfect นะคะคือมนุษย์เนี่ย มนุษย์อ่ะจะสามารถแบบ connect ได้กับคนทั่วไปอ่ะคือเราไม่ต้องเป็นแบบ <laughs> เราไม่ต้องperfect ขนาดที่แบบเป็นดาราฮอลลีวูดอะไรขนาดนั้นอ่ะคือเราเป็นแบบ เป็นเราที่มีจุดบกพร่องบ้างหรืออะไรบ้างไม่ต้องแบบ perfect ตัดคลิปอย่างเงี้ยก็ปล่อยๆไปบ้างนะคะไม่ต้องแบบว่า จัดทุกเม็ดซึ่งแบบเสียเวลาและเมื่อยคอมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่จำเป็นเลยคือเราอ่ะไม่จำเป็นต้อง perfect คือเราแค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่คนดูไม่ได้ทำให้แบบ เทพเจ้าแห่งความ perfect ดูอ่ะเป็นคนธรรมดา เป็นตัวของตัวเองนะคะเพราะว่าทุกๆคนอ่ะมันจะมีจุดอ่อนแล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่โอเคอยู่ข้างในบ้างแต่ถ้าเราอ่ะได้แบบสื่อสารกันอย่างเงี้ยซึ่งเราสามารถทำอย่างนั้นในออนไลน์ได้เหมือนกันคือแบบเราไม่จำเป็นต้องแบบรู้ทุกเรื่องอ่ะมันไม่มีใครที่รู้ทุกเรื่องคุณไม่จำเป็นต้อง perfect ขนาดนั้นก่อนที่คุณจะมาทำคลิปก็ได้คือคุณอ่ะก็แค่ทำในสิ่งที่คุณรู้คุณก็สามารถให้ในสิ่งที่คุณ ให้ได้อย่างเช่นแบบสมมติถ้าใครเป็นสายความรู้ก็ให้ความรู้ไปหรือว่าใครจะเป็นสายแบบสาย entertain อย่างเงี้ยก็ entertain ไปก็ให้เท่าที่เราทำได้ใช่ไหมเราจะไปให้อะไรที่เราไม่มีมันไม่ได้อยู่แล้วอะเนาะ ดังนั้นน่ะไม่จำเป็นต้อง perfect นะคะโอเคเดี๋ยวนุ่นจะแบบสรุปรวบรวมมาให้นะทั้ง5ข้อเลยข้อที่1นะคะก็คือรู้ว่าเราจะพูดอะไรเราจะทำคลิปนี้เพื่อ <laughs> อะไร เราออกมาเพื่ออะไร อย่างเช่นแบบเพื่อให้ความรู้เพื่อให้ความสนุกตลกปกฮาอะไรอย่างเงี้ย เรารู้นิดนึงนะคะว่าเราออกมาเพื่ออะไรแล้วมันจะทำให้เราไม่หวงเหวงมันจะทำให้เราไม่ใช่แบบยกกล้องขึ้นมาแล้วถ่ายแบบแล้วเราไม่รู้จะพูดอะไรอะไรแบบเนี้ย ข้อที่2นะคะก็คือเราต้องมีการฝึกฝนพอเราดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นธรรมชาติเพราะว่าเขามาเป็นล้านซับแล้วคนที่แบบมาแค่ไม่กี่ร้อยซับอะเราอาจจะไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะว่า <laughs> YouTube มันไม่ได้เอามาให้เราดูเขาให้เราเห็นแต่คนที่แบบเขาทำสำเร็จแล้วเขาแบบยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าทุกคนอะต้องใช้การฝึกฝนแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างอะแบบดีขึ้นเองมันจะดีขึ้นจริงๆทำสักแบบว่าอาทิตย์ละคลิป2คลิปมันก็จะดีขึ้นข้อที่3นะคะก็คือเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นหรือว่าถ้าเราแบบมีไอดอลเราอยากจะเป็นแบบคนนี้เราก็อาจจะเป็นแบบเขานั่นแหละแต่ก็มีความเป็นตัวเองด้วยอ่ะคือเอาส่วนที่ดีของเขาอ่ะมาอยู่ในตัวเราแล้วเราก็เป็นตัวของตัวเองแล้วเราก็เอาส่วนที่ดีของคนที่เราชอบเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวเรานะคะอย่างเงี้ยโอเคตอนแรกๆไม่เป็นตัวของตัวเองไม่เป็นไรนะคะค่อยทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมันจะแบบเราจะเริ่มแบบว่า ถามตัวเองเองแหละเหมือนว่าเรามันจะแบบมีคำตอบจากข้างในออกมาว่าแบบเราเป็นตัวของตัวเองแหละง่ายสุดอย่าพยายามเป็นใครเลยนะ <laughs> ได้โปรด โอเค ข้อที่ 4 เนาะ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการแต่งหน้าบ้าง ทำผม แล้วก็ทำฉากทำแสงนิดนึง เพื่อให้มันดูดีนะคะ <laughs> คือความสวยอะ่ะ มันก็ช่วยนะ มันช่วยให้เรามั่นใจขึ้น ข้อที่ 5 นะคะ คืออย่าพยายามที่จะแบบ perfect ไปซะทุกอย่าง <laughs> คุณไม่ใช่หุ่นยนต์นะ คือถ้ามีคนไม่ชอบเรา เพราะว่าเราเป็นแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรไง แต่ถ้าเขาชอบเราที่เราเป็นเราจริงๆอ่ะ มันก็รู้สึกดีไหมแล้วก็แบบมีคนที่รู้จักเราในแบบที่เราเป็นอย่างเงี้ย ก็ดีกว่าถึงแม้ว่าอาจจะแบบไม่เยอะมาก แต่ก็มันก็ดูจริงใจมากกว่าอะไรอย่างงี้นะสำหรับเราเจ็ตตัวนี้เลย gadget สุดลับของนุ่นเองนะคะ ก็คือน้อง Araya Selfie นั่นเองเซลฟี่หรือว่าใครที่แบบยังไม่มี ring light นะคะ ก็อันนี้เป็น ring light ที่นุ่นใช้เอง เป็นแบบนี้ น้องเป็นแบบตั้งโต๊ะนะคะ แต่ว่าตอนนี้นุ่นก็ใช้แบบว่าส่องข้างหลัง เพราะว่ามันจะช่วยแบบเพิ่มแสงสว่าง แล้วก็ทำให้คลิปของเราแบบสวยขึ้นนะคะ <laughs> เหมือนตอนนี้ โอเค ถ้าใครที่แบบสนใจ ring light ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นุ่นก็ยังมีพร้อมส่งอยู่นะ 259 บาทนะคะ ก็ใครสนใจยังไงก็สามารถ CF ได้เลยแคป CF นะคะ แล้วก็อาจจะทักไลน์นุ่นมาหรือส่งฟรีเนาะ ใครที่สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถแคปแล้วก็สอบถามได้ที่ไลน์เลยนะ หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีอยู่ 2 อย่างเนาะสำหรับไลฟ์นี้เนาะนุ่นก็ฝาก 5 ข้อเพิ่มความมั่นใจไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครแบบชอบคลิปนี้เนาะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามเพจนุ่นไว้ได้นะคะ เพจนุ่นขายของออนไลน์นุ่นออนไลน์ช้อปปิ้งมอลล์หรือว่าYouTube Araya Psk เนาะนุ่นก็จะเอาคลิปนี้ไปตัดลง YouTube อีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้นุ่นก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยที่เข้ามารับชมแล้วก็มาทักทายกันนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ